สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ป๋อง PingpongThaibaan ครับ วันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนยางให้กับไม้ พี่ชายของ <coughs> พี่ชายของภูทานนะครับ ชื่อว่าพี่ภูเรือนะครับ เป็นยาง ที่ติดมานานแล้วครับ ในไม้ชุดนี้นะครับ ไม้ชุดนี้ด้ามก็จะเป็นทิปบ้านะครับ แต่ตัวไม้นี่จะเป็น ดักเกอร์นะครับ ดักเกอร์ฮิโนกิ Power Wood นะครับ เป็นไม้ทั้งหมด 7 ชั้น หรือเปล่า ก็เป็นไม้ธรรมชาตินะครับของทางดักเกอร์นะครับ ก็ด้านสีแดงนี่ก็เป็นเมซันนะครับ นี่ครับด้ามเป็นทิปบ้า รุ่นอะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ายางที่เราจะใส่นี่จะเป็น ยางทางค่าย DHS นะครับ Hurricane 3 นะครับ Hurricane 3 37 องศานะครับ เป็นยางจีนที่มี ฟองน้ำที่นิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะใส่ กับไม้ดักเกอร์ที่เป็นด้ามทิปบ้าตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ การแปะติดยางตัวนี้นะครับ ไม่ต้องมายุ่งตรงนี้ลูกไปตรงนู้นตีกับโค้ชก๊อฟเลย ตีลมสิเนี่ยตีลมรอตีกับดีแหละตีลมรอ ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
ไปทำนากับยายเมียนมาขี่เฮียนก็ลงเฮียนไปนำอาเสียมเฮียนติดโตเป็นประจำเอาเกียร์ไปนำแล้วเพื่อไปไถต้มเอียนเฮียนเมียนเฮามากินต้มเอียนมาขี่เฮียนมันมาวนมาเวียนอาเสียมเฮียนเมียนมันทำแม่มาเฮียนให้มันอาเจียนออกมาเป็นต้มเอียน